อ๋อตอน intro ผมเห็นว่ามันมีร้านค้าอยู่นอกโรงเรียนครับขับรถได้ไหม ขอยืมรถขับหน่อยนะ อ๋อได้ว่ะผมไปแล้วเดี๋ยวผมมานะอาจารย์ผมค่อยเรียนผมไปซื้อของก่อน มีตังค์ตั้ง95เหรียญไว้ทำอะไรก็ได้เลี้ยวซ้ายไปเลยกลับบ้านดีกว่าไม่เรียนแล้ว <laughs> เปล่าหรอกผมมาหาร้านค้า อะไรเหมือนร้านค้าที่สุด ร้านสีส้มนั่นหรือเปล่านั่นมันโรงเรียน ร้านค้าอยู่ไหนฟะเรามีตังค์ก็ต้องเอาตังค์ไปซื้อของละลายซับกันหน่อยไหนว่าร้านค้ามันมีแต่บ้านเนี่ย หรือว่าร้านค้าอยู่ในโรงเรียน เป็นร้านค้าโรงเรียน ไม่แน่นะผมว่ามันน่าจะใช่นี่มันบ้านใครทำไมใหญ่โต ขนาดนี้ ขับรถต้องขับดีๆครับเราต้องทำตามกฎจราจรครับมีรถดูดเหล็กด้วยรถดูดเหล็กคืออะไรวะ รถแม่เหล็กรถแม่เหล็กดูดรถ น่าลองนะเนี่ยไหนทดสอบ โอ้โห รถจอดมาสนิทก็โดนอุ้ยเจ็บเจ็บมีเจ็บด้วยครับ สมจริงแล้วรถมันจะจอดเนี่ยผมจอดนานแล้ว โหเจ็บเลยครับ เจ็บเอวเลยรถชนเอวนี่เจ็บเอวเลย บันเดาพัง โอเคครับว่าแล้วมันต้องเล่นได้ ดูดเหล็กได้ใช่ไหม ดูด อ่ะไม่ดูดไม่ได้วะดูดยังไงอะดูดไม่ได้หรือว่าต้องดูดอันที่แบบว่าที่เรากำลังใช้อยู่นั่นมันอะไรนั่นมันเงินผมไปเอาเงินก่อน เจ๋งเป้ง มา ดูดรถ นี่ไง <laughs> ดูดรถ <laughs> ไปเอารถไปคืนก่อน เอารถไปคืนเจ้าของที่เรายืมมาเรายืมมานานแล้วบริการส่งรถครับผมกำลังจะเอารถไปคืนนะครับรถใครไม่รู้ครับปีนปีนปีนบีบแตรได้ไหมไม่ได้เหมือนรถมันเบาเลยเนาะ <laughs> ย่าไอ้เก็บจนเสาไฟเขตโรงเรียนต้องแบบ ขับแบบว่าช้าๆนะครับปลอดภัยปลอดภัย มันจอดไว้ฝั่งไหนวะ เอารถมาคืนแล้วครับ อ่ะเอาไปคืนไงวะ เอ้าเดี๋ยว วางไงอ่ะ <laughs> เอารถมาคืนวางไม่เป็น อุ้ย อุ้ย what นั่นอาจารย์ผมจำได้อาจารย์จับผม อาจารย์จับผมเหรออาจารย์อาจารย์ <laughs> แขนเอาอาจารย์ไม่สนใจเว้ยพอเราอยู่บนรถ อาจารย์ครับเอือ <laughs> โอ้โห โอ้โหตึกตักตึกตักเฮ้ยเดี๋ยวรถชนเราวิ่งหนีก่อนอ๋อไม่คอหัก เอ้าเฮ้ยยังรอดอยู่ว่ะ เมื่อกี้คอหักทำไมเจ็บท้องวะ โอเคยังวิ่งได้อยู่ต้องเจ็บต้องกุมท้องไปด้วยนะฮะ เอาอาจารย์ศพหาย ฮะ หรือว่า อา <laughs> จารย์จะเป็นผี อ๋ออาจารย์อยู่นี่อาจารย์ครับไปโรงพยาบาลกันไหม ผมก็เจ็บเหมือนอาจารย์เลยเนี่ยไปเราไปโรงพยาบาลกันเถอะอาจารย์ <laughs> น้อง โรงพยาบาลไปทางไหนครับ โรงพยาบาลไม่มีใครสนใจกูเลย <laughs> ไปเองก็ได้วะ เราเจ็บงี้ผมว่าต้องไป เติมพลังด้วยการกินแฟนต้าครับ <laughs> อันนี้คืออะไรอ๋อภารกิจนะครับไม่ทำดีกว่าขี้เกียจทำเกมนี้ใครเขาทำภารกิจกัน นี่ไงแฟนต้าเพิ่มพลัง สดชื่นไม่ใช่แฟนต้าดิเครื่องดื่มรสฟิซซี่ วิซซี่อ้าวพี่อ้วนสวัสดีครับทำไมโรงเรียนนี้หน้าเหมือนกันจังวะหน้าเหมือนกันหลายคนเลยสวัสดีน้องแว่น หรืออาจารย์วะไม่รู้สิ แล้วก็อยู่ที่ห้องของอาจารย์นะครับ Teacher Room นะครับดูซิว่าห้องอาจารย์มีอะไรบ้าง อ๋ออาจารย์กำลังตรวจเกรดนักเรียนอยู่ว่าแล้วคนนี้ต้องเป็นอาจารย์เมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นอาจารย์ไม่ใช่เหรอ <laughs> อาจารย์เพิ่งเดินออกไปไม่ใช่เหรอครับเล่นเกมไม่เล่นเกมเปิดคอมเปิดคอม ไม่ได้เลย ออกทางหน้าต่างได้ไหมขี้เกียจออกข้างนอก <laughs> ออกด้วยวะว่าจะไปซื้อของก็ไม่ได้ซื้อเนี่ยต่อยผู้หญิงโชว์อาจารย์อาจารย์นี่ผมต่อยคนอ้าว อาจารย์ไม่สนใจเลยเฮ้ยทำไมพี่ชายเก่าจังอะพี่ชายเอาสเปรย์ไหม อุ๊ยอุ๊ย อ้าวไม่ได้ผล นี่ต้องหมัดมวยหมัดมวย นี่ต่อยผมไม่ได้หรอกถ้าต่อยผมเท่มากมีนั่งด้วย <laughs> ได้ตังค์เลยครับได้ตังค์เยอะเลยแต่ผมไม่รู้จะไปซื้ออะไรวะเรื่องของเรื่องคือยังไม่รู้ว่าร้านค้าอยู่ตรงไหนเลยขอยืมรถหน่อยนะ <laughs> ยืมอีกทีนึง เฮ้ยบ้านนี้มีอะไรปะเนี่ยทดสอบเข้าบ้านคนอื่นโอ้โหข้างในผมเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอ๋อมีตังค์ด้วยครับ ทางบ้านมึงมีตังค์ก้อนเดียวเลยนะมีอยู่2ก้อน3ก้อนอ๋อมี3ก้อนไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย ไม่ใช้ชีวิตอยู่กันยังไงเนี่ย ฮะทีวีก็ไม่มี เวลาเบื่อๆจะดูอะไรกันโอ้โหข้าง <laughs> ที่นอนยังไม่มีเลยนอนพื้นกันเหรอครับ ผมเปิดหน้าต่างให้อ้าวหน้าต่างอุ้ย โอ้รับประกันได้ครับว่าหน้าต่างที่บ้าน <laughs> แข็งแรงกว่าหน้าต่างโรงเรียน หน้าต่างโรงเรียนนี่ผมชกกระจกแตกนะครับแต่ที่บ้านนี่ผมต่อยทีมือแทบแตกเนี่ยดูดิ สุดยอดขอยืมรถหน่อยนะครับ จะไปร้านอาหาร ไม่ใช่ร้านอาหารดิจะไปร้านค้า สวัสดีทุกคน สวัสดีครับทุกคน <laughs> ร้านค้าไม่มีเหรอวะ ร้านค้าอยู่ไหนอะ ร้านค้า ใครฉีดอะไรเนี่ยสเปรย์ เด็กมือบอลเท่านั้นแหละที่ฉีดสเปรย์มีถังขยะด้วยครับ ผมหาร้านค้าไม่เจอเลยมันอยู่ตรงไหนวะนี่ปะ ห้องสมุดโอ้มีห้องสมุดด้วยข้างบนมันคือห้องอะไรผมยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลย อ่ะ มีของเล่นแล้ว <laughs> มีของเล่นแล้วรถธรรมดามันไม่สะใจ มันต้อง นี่เลยแหม <laughs> ดูสิว่าสมจริงหรือเปล่า โอ้เบนเลย <laughs> เดี๋ยวบทอาจารย์เบนแบบนี้เลยเหรอ ฮะ เดี๋ยว โหดู game ครับ <laughs> อ้าวตกใจคิดว่าอ้าวเมื่อกี้ผมบทอาจารย์เบนอาจารย์ไม่ว่าผมด้วยนั่งต่อย หนีไปซะรถบดนี่ สมจริงมากครับ ผมจะเลี้ยวขึ้นไปได้ไหมข้างบน อยากขึ้นไปข้างบนอะ ไม่ได้วะไอสองคนนี้คุยนานแล้วไปสู่ที่ชอบที่ชอบ <laughs> <laughs> ไปสู่ที่ชอบที่ชอบแล้วลูก พี่ไปแล้วนี่น่าเป็นอะไรเอ่ย ร้านอาหารหรือเปล่าโอ้ มีสระว่ายน้ำนะครับทุกคน ตูนกำลังว่ายน้ำอันนี้คืออะไร ห่วงยาง พูเดฟ สระนี้ลึก 1.5 เมตรนะฮะโอเค 1.5 เมตร 150 เซนอันนี้ อ๋อตรงนี้คือ 2.5 เมตรโอเคครับนี่ 3.5 เมตรส่วนสูงเราประมาณสัก 180 อยู่ตรงนี้ก็พอครับเดี๋ยวจมนี่อ๋อไม่ต้องจมแล้วสวัสดีครับพี่ว่ายน้ำทุกคนดำน้ำไงวะ นี่ ผมดำน้ำได้เป็นชั่วโมงอะบอกเลย ไม่มีทางตายแน่นอนโอ้ยต่อยในน้ำไปด้วย My God มาดีนักว่ายน้ำเหรอนักว่ายน้ำเหรอ มันต่อยในน้ำด้วยเหรอวะ <laughs> แล้วต่อยเร็วด้วยนะไม่มีแบบความหน่วงของน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ จมน้ำตายไปซะพี่มืด อ้าวแล้วผมลอยทำไมเนี่ยผมจะดำน้ำ เฮ้ยโดนลุมช่วยด้วยครับแล้วว่ายน้ำเร็วจังวะอ้าวเดี๋ยว เอ้ามันเดินเองอะ เฮ้ยมันว่ายน้ำเอง <laughs> ผมควบคุมไม่ได้คือการบั๊กเล็กน้อยโอเคได้ควบคุมได้แหละ อุ้ยเจ็บเจ็บขึ้นไม่ได้เลยนะต้องขึ้นตรงนี้เหรอ เอ้า ขึ้นไงเนี่ย อุ้ยอ้าว <laughs> ตะคริวเดะขา เอ้าเหลือแต่รองเท้า เอ้า <laughs> อยู่ดีๆก็ล่องหนแล้วเสื้อหลุดได้ไงเนี่ย เกมนี้มันอะไรกันวะเนี่ยอยู่ดีก็ ย่อยสลายกลายเป็นผุยผงพวกนี้ก็ว่ายน้ำกันต่อไปงั้นนั่นก็ <laughs> มองดูเพื่อน เพื่อนมึงหายไปไหนวะ ต้องใส่เพื่อนมึงหดตัวเข้าไปอยู่ในเสื้อแล้วมั้งเปิดน้ำได้ไหมอาบน้ำอ้าวห้องอาบน้ำไม่เข้าไม่ได้เลย กูต่อยอากาศเหรอเนี่ยห้องน้ำไม่มีใครอยู่ครับข้างบน อ๋อมีที่นั่ง กระโดดลงไปเลย กระโดดกันกระโดดไม่ได้โอ้โห my god <laughs> ติดโอเคติดก็ติด ห้องนั้นมันห้องอะไรกันน่าสงสัยยิ่งนัก ห้องน้ำอ๋ออาจจะเป็นห้องน้ำฝั่งหญิงแทนอ้าว นี่ห้องน้ำชายเมื่อกี้ห้องน้ำหญิง ฉี่ก็ไม่ได้ <laughs> ห้องน้ำเปิดด้วย โอ้ไม่สมจริงเลยเวลาเราปวดฉี่ปวดอึทำไง เอาเกิดแล้วเหรอ <laughs> สปอนเกิดใหม่ครับ ไอคนเมื่อกี้มันสปอนแล้วครับมันเกิดใหม่ อยู่ในสระเราก็ต้องต่อยอยู่บนสระดิจะลงไปสู้เขาทำไมอ้าวต่อยไม่โดนงั้นเอานี่ไป นายต้องโดนตัวนายเย็นกันไปแล้วลองพ่น ดับความเย็นให้นายอุ้ย ลอยแบบนี้เลยเหรอเดี๋ยว <laughs> ไปกบปะเนี่ยอ้าว <laughs> อีหยังวะ ลงไปข้างล่างอย่าขึ้นมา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  <laughs> อย่าขึ้นมา <laughs> มันบินเป็นนกเลยเฮ้ย อย่าขึ้นมาจำไว้อยู่ในน้ำแหละนายจะไม่มีทางขึ้นมาเว้ยไปดีกว่าไม่มีอะไรบ้างวะโรงเรียนนี้ขนาดร้านค้าผมหาไปเจอผมไปคุยขยะกินได้ไหมหิวข้าวแล้วหิวข้าวกลางวัน โอ้โห ดูท่าจับถังขยะ แขนนายไม่หักกับเพื่อน ผมตั้งชื่อให้นายก่อน นายชื่ออะไรดี ตัวหลักของเรานะครับ ตัวหลักของเราชื่อว่าเจฟนะครับ เจฟ เจฟ เจฟฟี่ เอ้ดูแขนซะก่อน เข็นถังขยะไปแบบว่าแขนแทบงอแล้วดูดิ ถังขยะ <laughs> เข็นไปไหนเนี่ยลูก วิ่งได้ด้วย ต้นไม้หัก อ๋อ ดอกไม้ครับ เก็บดอกไม้ได้ไหม อุ้ย <laughs> แล้วผม <laughs> วางถังขยะทีมันกระเด็นงี้เหรอ อ้าว แล้วพลิกขยะมาแบบง่ายดาย ไม่เป็นไรครับ เราจะไปทางนี้ เราจะหาผู้เคราะห์ร้ายนะครับ เฮ้ย นั่นมันหลุมอะไรอะ เดี๋ยวก่อนแล้วกัน นี่ไง ผู้เคราะห์ร้ายคือไอ้สองคนนี้ พวกนายมันก็เป็นแค่ เศษขยะ <laughs> เศษขยะ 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 โอ้โห กระเด็นเลย เศษขยะก็ต้องอยู่ในถังขยะ อ้าว ถังขยะ เจ็บ ปัง เจ็บ <laughs> ทำไมนายโหดร้ายขนาดนี้ เอื้อ เกิดไหม เอื้อ โอ้ย ตังค์เยอะเนี่ย โอ้ เด็กเรียนกระเด็นไปไหนแล้ววะ เด็กเรียนตังค์เยอะมากครับ ผมยังไม่รู้วิธีจะเอาตังค์ โอ้โห หลุมอะไรนะ ถ้าลงไปนี่น่าจะตายแล้วเนี่ย เราสามารถแบบแบกคนมาได้ไหม แบกมาโยนอะไรเงี้ย นี่มันไฟ ลงไปเราจะตายไหม ถามก็โง่นะ <laughs> ลงไปเราก็ไม่น่ารอด เข็นคนมาไว้ในนี้ได้ไหม แบบจับคนนะ เออ จับได้ไหมวะ ตามเรามา เอ้า นายไม่โมโหหน่อยเหรอ เอ้า วิ่งหนีเฉย หาพวกนักเรียนนักเลงนักเลงด้วยครับ ให้มันตามเรา นี่มันน่าจะเป็นเด็กเรียนนะ ใส่ชุดอย่างเงี้ย ไม่ โอ้โห ทำไมนาย <laughs> แข็งแกร่งจัง แล้วเตะนายขนาดนี้นายไม่โกรธเหรอ แถมยังจะนั่งแบบนั่งให้เราโดน นั่งให้เราต่อย โอ้ นับถือจิตใจนายมากเลย ไปแล้ว นี่มันอะไรเอ่ย นี่มัน ว้าว สนามกีฬา สนามกีฬาครับ สนามกีฬาก็จะมีแต่คนแข็งแรงแข็งแรงไหน เล่นลูกรักบี้มั่ง เก็บได้ด้วย
Run.
เอ้า เดี๋ยว ผมแค่เก็บแล้ว เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย <laughs> โอ้โห ตามกูทำไม ต้องทิ้งใช่ไหม ทิ้งเหรอ เดี๋ยวทิ้งไม่ได้ โยน ว้า ชิบหายแล้ว ไม่น่าเก็บเลย มันโยนทิ้งไม่ได้ครับคุณผู้ชม ทิ้ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่า ต่อยกันเอง โอเค ให้มันต่อยกันเอง ทิ้งไงวะ ทิ้งไม่ได้ อย่าเพิ่งต่อยเรา ต่อยกันเอง ต่อยกันเอง ทิ้งยังไงเนี่ย โอ๊ย เจ็บแล้ว <laughs> เราเจ็บ เราเจ็บ ชิบหายแล้ว วิ่งไปหาอาจารย์ได้ไหม โอ๊ย มีเสียงรถด้วย อ้าว แล้วเราออกมานอกโรงเรียน มันทิ้งยังไงอะ อ้าว อ๋อ โอเค เราเก็บไปแล้วครับ อ้าว เราเก็บไปแล้ว นายมาต่อยเราทำไม ลูกรักบี้อยู่ที่เรา what the fuck อุ้ย มีตังค์ด้วย เก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อนไม่ได้เลย <laughs> ร้านค้ายังไม่เจอเลย เก็บตังค์มาทำอะไร ต่อยแม่ง ต่อยแม่ง อย่า อย่ายุ่งกับเรา อาจารย์ครับ จะได้เลย ไม่ต้องอาจารย์แล้ว เจอของดี มา เมื่อกี้ อุ๊ย เข้าป่าเลย เอ้ย ชนซะ เอ้า แล้วตายปะเนี่ย โอ้ เกิดอะไรห้องพยาบาลจอย <laughs> My God โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ แล้วเจอกัน